ไปเฮาพากันไปเที่ยว ไปเบิ่งดอก
มันมีอยู่กับดอก
ดอกอีหยังเกาะ
ดาวเรือง
ดอกดาวเรือง สิพาไปเบิ่งดอกดาวเรือง มาเด้อ ไปเบิ่งนำกัน
สวยดู
ถ่ายเบิ่งดอกกะ นี่เขาซอยแก้วมังกรนี่ นี่ผู้นำทีมนี่ แดดโคตรร้อนเลย ขี่รถเข้าไปในซอยนี่ประมาณ จักกิโลยาย
บ้านเรากับไก่บ้านเราจักโล
จักประมาณ2 กิโลถึงบ่ บ่ถึงดอกเนาะ จักกิโลไป มีป้ายด้วย บ้านโป่งเวียงเชียงรุ้ง โอท็อปโอท็อป ตอนนี้เราก็มาถึงทุ่งดอก ทานตะวัน เอ้ย ดอกดาวเรือง บ้านโป่ง อำเภอเวียงเชียงรุ้ง นี่ เปิดน้ำ เปิดโฮดน้ำ เดินไปเรื่อยๆ แสงแดด พอใช้ได้อยู่จ้ะ ร้อนพอสมควร เดินไปเบิ่งเรื่อยๆ เป็นแถว เป็นแถว ใครสนใจมาเที่ยวได้เด้อจ้ะ ที่บ้านโป่ง อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย ช่วงนี้อากาศกำลังดี ตอนเช้าๆมีหมอก เย็นสบาย บรรยากาศพอใช้ได้เลยจ้ะ น่าเที่ยว อันนี้เพิ่นปลูกไว้เพื่อเก็บดอกขายเด้อค่ะ แต่ว่าดอกมันงามก็สิพากันมาเที่ยว ถ่ายรูป สวยค่ะ สวยสวย สวย มีปลูกผักด้วย มีปลูกผักเสริม ที่พื้นที่ว่างด้วยจ้ะ นี่สวยเลยค่ะ สวยเลย อีกอันนี้อีกสวนหนึ่ง สวนนี้ดอกสวยก็ใส่ได้คือกัน ดอกกำลังออกเต็มที่ โอ้ งามเลยค่ะ ดอกสวย เดี๋ยวเราจะไปหาเจ้าของสวนกัน ถ่ายรูปเจ้าของสวน โอ้ คัดเกรดคัดเบอร์ มีเบอร์ สวยมาก ค่ะ ออกมาจากสวน ดอกดาวเรืองเฮาสิเดินทางกันต่อ จะไปเบิ่งอีกว่าข้างบนเนี่ย มันมีอีกบ่ มันจะมีสวนอีกบ่ ไปเบิ่งกันค่ะ ไปย่างไปสำรวจกันเฮามันมีน้ำตกบ่ ไง โอ้หกหกหกหลาย ย่างดีๆ นี่ เจอแล้วเจอแล้ว
อุ้ยมาเบิ่งนี้
โอ้มีน้ำด้วยมีน้ำด้วย ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ มาถึงจนได้ค่ะ นี่ ผู้บรรยากาศดีมาก ดูดูดู
แต่ว่าอีบ่าว
นี่แต่บอกกล้าลง ย่านย่าน อ๋อ เป็นแหล่งต้นน้ำเลยเด้นี่
จ้า
แมน เป็นแหล่งต้นน้ำของบ้านโป่งเลยเนี่ย นี่แหละ น่า สวยสวย เป็นแหล่งต้นน้ำ นี่เอาไว้ทำการเกษตรของชาวบ้าน ทำสวนลำไย โอ้ ขึ้นไปบนนี้ก็เป็นภูเขาลูกใหญ่ นะ
อยากเบิ่งแหล่งจุดกำเนิดด้วยอ่ะ
จุดกำเนิดต้องขึ้นไปข้างบนนู่นอีกลูก ไปบ่ได้ทางมัน
ป่าบ่
ไปบ่ได้
นี่ปะ
หืม ไป เข้ามาแค่นี้ ก็พอแล้วบ่ได้มาหลายปีแล้ว
สวยอะ
สวยบ่
สวยมาก
ไปกลับบ้าน มื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันละเรามาถึงจุดหมายปลายทาง จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ให้นำแน่เด้อจ้ะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเราสิได้ติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปจ้ะ เชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายของเรา มื้อนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ